สวัสดีค่ะพี่น้องแม่น้อยจะผัดบะหมี่ให้พ่อใหญ่นะคะบะหมี่ไข่ ใส่กระเทียมลงไปนะคะบะหมี่ไข่ผัดใส่เนื้อใส่ฮอทดอกนะคะ บะหมี่ที่เราทำเองนั่นแหละจ้ะ จะทำให้พ่อใหญ่กินเนื้อมีแล้วออกมาจากช่องฟิตแล้วนะคะแล้วก็เอาไปเวฟนะคะ รอกระเทียมสุกก่อนนะคะกระสุกหอมเหลืองก่อนแล้วค่อยใส่ลงไปนะคะ กระเทียมหอมแล้วค่ะ ใส่เนื้อลงไปผัดค่ะ อยากกินไหมคะ ผัดเนื้อให้สุกหอมนะคะ ตอนเนื้อไก่จะสุกก็ใส่ฮอทดอกลงไปค่ะ ผัดเนื้อก็ผัดฮอทดอกให้สุกเหลืองก่อนนะคะใจเย็นๆ ทีนี้ใส่วิปปิ้งครีมลงไปนิดนึงนะคะ ซอสหอยค่ะ ซอสปรุงรสนะจ๊ะ น้ำตาลนะคะ คุณชายก็กินหวานใส่ช้อนเดียวพอนะคะ เดี๋ยวจะทะเลาะกันเพราะน้ำตาลอีก จากนั้นก็ เนี่ยค่ะ รสดี จบนะคะ ใส่ผักค่ะ มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศแล้วก็ พริกลงไปนะคะ ตามด้วยเส้นบะหมี่ที่ลวกไว้นะคะ ร้อนๆนะคะ นี่แม่น้อยลวกไว้แล้ว ก็เอาไปอุ่นไมโครเวฟให้มันร้อนขึ้นอีกนะคะ มาผัดเข้ากันค่ะ ผัดให้แห้งๆนะคะ จะได้อร่อย ที่ใส่วิปปิ้งครีมลงไปมันจะเพิ่มความมันและน่ากินให้ให้กับ ซอสของเรานะคะ ถ้าบ่มีวิปปิ้งครีมใส่หยังแทนได้บ่ใส่นมก็ได้ หรือจะใส่เป็นกะทิก็ได้นะคะสำหรับคนที่กิน กะทินะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้พร้อมเสิร์ฟค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยจ้ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ บะหมี่ผัดเนื้อวัวนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวเราไปกันจ้ะเสร็จแล้วค่ะบะหมี่ผัดซอสเนื้อวัวนะคะง่ายๆบะหมี่ไข่ผัดซอสเนื้อวัวนะคะเส้นเราทำเองง่ายๆนะคะเดี๋ยวจะจัดให้มันสวยๆตรงกลางนิดนึง เพื่อความน่ากินนะคะ ผักกับผักเขาปลูกเองนะคะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็โรยพริกไทยนิดนึงนะคะ ใส่เป็นพริกไทยดำนะคะ เพื่อความหอมและน่ากินนะจ๊ะ เสร็จสับแล้วค่ะ อ่าเอามาดูหน้าตากันนิดนึงนะคะน่ากินหรือเปล่า บะหมี่ไข่ผัดซอสเนื้อวัวเนื้อวัวนะคะหรือว่าบะหมี่ไข่ผัดอ่าบะหมี่บะหมี่ไข่ผัดซอสเนื้อนะคะเมนูง่ายๆบ้านๆตามสไตล์ของแม่ยายน้อยอีกเหมือนเดิมนะคะเส้นเราทำเองคุณนะเส้นเดี๋ยวแม่น้อยก็จะกินคือกันนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งความปรารถนาดีหนึ่งเมนูจากใจด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ